สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการ MetalworkingUpdate ช่วง Tech News นะครับ รายการที่จะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับข่าวสารในแวดวงอุตสาหกรรมนะครับ ผมมนัสครับ
ผมณัฐธีครับ ตอนนี้หลังจากสถานการณ์โควิดเนี่ยเราเริ่มเปิดประเทศกลับมาดำเนินการธุรกิจในลักษณะของการปกติแล้ว
ครับ
ไม่ทราบว่าตอนนี้สถานการณ์ของผู้ประกอบการเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ดีนะครับ เท่าที่พูดคุยกันเนี่ยงานเยอะออเดอร์เยอะนะครับ แต่ว่าการแข่งขันก็สูงนะครับ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดเลยคือตอนนี้แรงงานไม่พอครับพี่
อ๋อนอกจากงานดีก็มีงานเข้าอีก
ใช่ มีงานเข้าแรงงานไม่พอ
แล้วอย่างนี้แก้ปัญหากันยังไงครับเนี่ย
คือลูกค้าก็อยากจะลงทุนนะครับ แต่ว่าตอนนี้การลงทุนเนี่ยในเรื่องนี้ก็ต้องใช้ลงทุนการลงทุนสูง ก็เลยกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะแล้วจะทำยังไงดี ช่วงนี้พอมีอะไรแนะนำไหมครับ
อ๋อพอดีดีเลยครับพอดีเพิ่งทราบข่าวจากทาง BOI ครับว่าเขามีการสนับสนุนในเรื่องของการลงทุนนะครับกลุ่มผู้ใช้หุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ
ครับ อ่า ครับ
ครับผมเพื่อจะได้ปรับเปลี่ยนไปสู่เทคโนโลยี 4.0
ครับ
นะครับเดี๋ยว สักพักของในรายการเนี่ยทางคุณมนัสจะได้ยินคำว่า 4.0 เยอะขึ้น
ใช่ๆก็
นะครับ
ครับผมครับผม
ก่อนที่จะไปรู้จัก 4.0 เนี่ยเรามาทำความรู้จักก่อนว่าแต่ละยุคสมัยของอุตสาหกรรมเนี่ยมียังไงบ้าง
จะถามอยู่พอดีนะครับว่าก่อนมันจะมานี่เป็นยังไงครับผม
ครับผมก็คือยุค 1.0 นะครับเราเริ่มจากยุคเทคโนโลยีพลังงานไอน้ำนะครับ
ครับ
แล้วก็มายุคที่ 2 ก็เป็นเทคโนโลยีพลังงานไฟฟ้า
ครับ
นะครับยุคที่ 3 เป็นคอมพิวเตอร์แล้วก็ระบบอัตโนมัติ
ครับ
นะครับซึ่งในยุคนี้เราจะเริ่มเห็นมากขึ้นแล้วหลายคนยังเข้าใจผิดคิดว่ายุคนี้คือยุค 4.0 นะครับแต่ในยุค
ครับ
4.0 นี้เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีของ Cyber Physical System
ครับ
นะครับหรือเทคโนโลยีที่มีการเชื่อมต่อระหว่าง อุปกรณ์ดิจิตอลนะครับ แล้วก็ทางเทคโนโลยีทางกายภาพเข้ามาเกี่ยวข้องกัน
อ๋อ เหมือนกับ
ทำให้มันมีการสื่อสารกันได้
ลูกค้าเคยบอกว่าอย่างเช่นเหมือนกับที่เอาคอมพิวเตอร์เอาเครื่องจักรแล้วก็คุยกันผ่าน IoT ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าถ้ายุค 3.0 เนี่ยมันเริ่มเป็นอัตโนมัติแล้วแต่ว่ามันยังเป็นอัตโนมัติแบบเดี่ยวๆ
อ๋อ ครับ ครับ
ไม่สามารถสื่อสารไม่สามารถมีการ feedback กลับมาได้ว่าเครื่องจักรมีสถานะยังไงไปถึงไหน
อา ครับ
นะครับทำให้เราไม่สามารถมอนิเตอร์และลด cost ได้เต็มที่
ครับ
ครับผมเราก็เลยมีการสนับสนุนที่จะไปสู่ยุค 4.0 นี้
ครับ
นะครับถ้าเราไปอย่างนั้นดีไหมครับ
ดีครับเอ๊ะถ้าอย่างนั้นถ้าผมถามนิดนึงครับถ้าจะพูดถึง โอเคเรามี 1.0 2.0 3.0 4.0ถ้าในประเทศไทยของเราตอนนี้ครับส่วนใหญ่นี้อยู่ตรงไหนอะครับ
ครับผมก็ส่วนใหญ่ก็ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า
ครับ
ประเทศไทยเนี่ย ส่วนใหญ่กว่า 70% เลยยังอยู่ในยุค
ครับ
2.0
2.0 อืม
แล้วคุณมานะคิดว่าที่เหลือจะเป็นยังไงครับ
ครับ <chuckles> ครับ3มีไหมครับ
ก็ ในยุค 3.0 เนี่ยเรามีเปอร์เซ็นต์อยู่ถึง 28%
อ๋อโอเคก็เยอะอยู่นะครับอะฮะ
นะครับแทบจะไม่ค่อยมี 4.0 เลย แต่ที่มีน่ายินดีก็คือในปีนี้นะครับหลังจากที่ทาง
ครับ
BOI ได้มีการสนับสนุนการลงทุนเนี่ย
ครับ
ก็เริ่มมีผู้มาลงทุนในการปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีมาเป็น 4.0 นะครับแค่เดือน
ครับ
1 ถึงเดือน 9 ของปีนี้นะครับมีมูลค่าการปรับปรุงเพิ่มขึ้นลงทุนเพิ่มถึง 7,400 ล้านบาท
อ๋อเยอะเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ย
นะครับสูงขึ้นจากปีเดียวกันในช่วงเวลาเดียวกันนะครับถึง 180% หรือ
อ๋อ ครับ
1.8 เท่า
ครับ
ถ้านับเป็นตัวโครงการนะครับก็มี 45 โครงการ ซึ่งในปีที่แล้วมี 27 โครงการ
ครับ
ปีนี้มากขึ้นถึง 18 โครงการ
อ๋อครับโอ๊ยผมว่าโครงการนี้ดีมากๆเลย
นะครับเพิ่มขึ้นเป็น 67% ตามมูลค่าโครงการครับผม
ครับ โอเคถ้า ดีๆแบบเนี้ยครับเรื่องดีๆแบบเนี้ยถ้าอย่างงี้ถ้าเกิดผู้ประกอบการสนใจเนี่ยต้องเริ่มยังไงอะครับ
ก็ตอนนี้เนื่องจากว่าข้อจำกัดเดิมนะครับ ของการลงทุนของ BOI เนี่ย
ครับ
เขาจะมีมติว่าคือผู้ประกอบการจะต้องมีการลงทุนโดยใช้ local technology นะครับมีการจัดซื้อจัดจ้างในประเทศเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่น้อยกว่า 30% ซึ่ง
ครับ
supply chain ในประเทศเนี่ยมันมีข้อจำกัด
ครับ
ทำให้ไม่สามารถตอบสนองนี้ได้ การลงทุนก็ไม่มีการลักษณะของการก้าวกระโดด
อ๋อ ครับ
ด้วยเหตุผลนี้ครับทาง BOI เขาเห็นถึงข้อจำกัดตรงนี้ก็เลยได้มีการปลดล็อกมาตรการตรงนี้เกิดขึ้น
ครับ
นะครับก็มีมาตรการใหม่ออกมาก็คือให้มีการปรับปรุงประสิทธิภาพ ของตัวผู้ประกอบการนะครับเพื่อไปสู่ยุค
ครับ ครับ
4.0 โดยการมีปรับปรุงและก็เปลี่ยนแปลง ตัวเครื่องจักรนะครับ
ครับ
ภายใต้การดูแลควบคุมของสวทช.และก็หน่วยงานพันธมิตรที่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับแล้วก็ให้ยื่นขออนุญาต ได้ถึง วันสุดท้ายของวันทำการปี 2565ครับผมราคาหลังจากได้รับการอนุญาตปุ๊บก็ให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน3ปี
ปีหน้าครับผม อ๋อ
ถ้าท่านทำตามเงื่อนไขเนี่ย ผู้ประกอบการก็จะได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล ถึง3ปีครับ
3ปีเลยนะครับอ๋อโอ้ดีดีมากๆครับผมว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการมากเลยครับ
ดีไหมครับ ครับผม
เอ๊ะแล้วอันนี้คือในส่วนอุตสาหกรรมขนาดใหญ่แล้วถ้าเกิดในส่วนของ SME ล่ะครับ
SME ทางรัฐบาลก็ไม่ทอดทิ้งนะครับก็จะมีในส่วนของ การขยายเวลาของในกลุ่ม SME ให้ก็มีเงื่อนไขง่ายๆครับเพียงแค่ว่าการลงทุนนะครับ
อา ครับ
ไม่น้อยกว่า 500,000 บาทขึ้นไป
อ๋อ
นะครับก็ขยายระยะเวลาให้ในการยื่นขออนุญาตโครงการนี้นะครับ
ครับ
จนถึงวันสุดท้ายวันทำการวันสุดท้ายของปี 65 เหมือนกัน
อาเหมือนกันครับ
ครับแต่ว่าสิทธิประโยชน์ที่ได้รับก็จะแตกต่างจากกลุ่มแรกนะครับเพราะว่าการลงทุนเป็นกลุ่มย่อยกว่า
อะฮะ
ก็อันนี้จะได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล2เท่า
2เท่าครับ
ถ้ากลุ่มแรกคือ3ปีนะครับอันนี้คือ2เท่าของมูลค่า
ครับ อ๋อถ้าอย่างนี้อย่างถ้าเกิดสมมุติว่าผู้ประกอบการสนใจเนี่ย จะต้องมีเอกสารมีอะไรยังไงบ้างไหมครับ
อ๋อครับผม ก็มีครับอย่างเมื่อสักครู่ที่ได้กล่าวมาครับ
ครับ
คือง่ายๆเลยก็คือเราแค่ต้องมีแผนในการลงทุน
ครับ
ว่าต้องมีการเสนอแผนการลงทุนยังไงบ้าง
ครับ
นะครับ ก็เพียงแค่เราไปติดต่อ BOI นะครับแล้วก็เขาก็จะเสนอมาให้ว่าการทำมูลค่าของโครงการมีอะไรบ้างก็
ครับ เขาก็จะแนะนำผู้ประกอบการแบบนี้นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นข้อแนะนำคร่าวๆนะครับก็คือเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรที่จะใช้เป็นของประเทศไหนเทคโนโลยีเป็นยังไง
อ่า ครับ อ่า ครับ
แล้วก็รายละเอียดของหุ่นยนต์เป็นยังไง
ครับ
ที่มาจากไหนอะไรประมาณนี้ตามเงื่อนไขนี้ได้เลยครับ
ครับ เอ๊ะ ทาง BOI เนี่ยเขามีทีมงานช่วยไหมครับเพราะผมว่าเรื่องแบบนี้มันต้องแบบมันต้องใช้เทคโนโลยีต้องใช้อะไรเงี้ยมันน่าจะมีตัวช่วยอะไรด้วยไหมครับ
อ๋อไม่ต้องห่วงครับ
ครับ
คุณมานัทอาจจะเริ่มกังวลใช่ไหมครับเพราะว่าเมื่อสักครู่เห็นว่า
ใช่ใช่
4.0 ไม่ถึง 1% เลยถ้าทุกคนเฮลงมาที่
ใช่ครับ
4.0 กันหมดเดี๋ยวมันจะมีปัญหาว่า support ไม่ทัน
ใช่ครับ ใช่
ทีนี้ทางหน่วยงานของ BOI เนี่ยเขาก็จะมีพันธมิตรเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับจนถึง
ครับ
9 ที่นะครับก็คือตามรายละเอียดดังนี้เลย
อ๋อครับ
เพียงแค่ท่านสนใจและท่านเดินเข้าไปติดต่อที่ BOI นะครับ BOI ก็จะแนะนำสวทช.หรือหน่วยงานพันธมิตรเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษาให้กับทางผู้ประกอบการ
ครับ ครับ อ๋อหน่วยงานของพันธมิตรก็มีหน่วยงานของรัฐแล้วก็มหาวิทยาลัยหน่วยงานของมหาวิทยาลัยที่จะช่วยเรื่องนี้ได้ครับ
ใช่ครับผมก็สามารถติดต่อไม่ยากครับแล้วก็เขาก็จะมีเป็นที่ปรึกษาในการแนะนำโครงการต้องใช้
ครับ อะไรบ้าง
รายละเอียดเอกสารอะไรบ้างทำยังไงบ้าง
ครับ ครับ
นะครับเราก็สามารถติดต่อหรือว่าถ้าท่านสนใจก็ติดต่อได้ในรายละเอียดตามอีเมลนี้ได้เลยนะครับ
โอ้ผมว่าอันนี้ดีมากๆเลยครับดีมากๆดีมาก
การลงทุนไม่ใช่เรื่องยากครับติดต่อ BOI ก็ไม่ใช่เรื่องยาก
ๆโอเคได้ครับอ๋อในนี้มีที่อยู่แล้วนี่ครับใช่ไหมครับ
ครับผมเพียง ใช่ครับเพียงแค่ผู้ประกอบการเปิดใจครับเปิดใจรับเทคโนโลยีแล้วมันจะทำให้ประเทศเราเข้าสู่การแข่งขันได้
ครับ อ่า
นะครับเพราะว่าเราจะมาหวังในเรื่องของค่าแรงถูกตอนนี้มันไม่ใช่บ้านเราแล้ว
ครับ
นะครับก็จะมีปัญหาตามมาคือเรื่องคนงานกลับบ้าน
ครับ
กลับแล้วไม่ยอมกลับมาต่อ
<laughs> ครับ
นะครับ
โอเคถ้างั้นก็ถ้าผู้ประกอบการท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อไปที่
ครับ
BOI ได้ตามเบอร์ที่อยู่ในหน้าจอนี้ได้เลย
ครับผม
ครับโอเคครับก็สำหรับเรานะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรามีข่าวสารอะไรที่เป็นประโยชน์มาอัปเดตกันนะครับ ก็ถ้ายังไงนะครับ ผมขออนุญาตฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามกันนะครับเผื่อในคราวหน้าเนี่ยเรามีข่าวสารใหม่ๆเราจะได้มาอัปเดตกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ